คลิปมื้อนี้ก็ยังอยู่อากาศอำนวยคือเก่าจ้ะพี่น้องค่ะพากันนั่งเล่นอยู่ใต้ร่มม่วงรู้สึกเปรี้ยวปากไปเปรี้ยวปากมานะคะอ้ายชัยเหวงก็เลยชวนเข้าบ้านอากาศเนาะจ้ะไปหาซื้อตำบักหุ่งมากินแบบจ๊วดจ๊าดฟาดบึ้มเชื่อบ่หญิงมื้อนี้ถ่ายตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษาเนาะค่ะเอาภาพบรรยากาศท้องทุ่งนามาปั่นกันเบิ่งเฮือนฉันเป็นเฮือนหลังสุดท้ายของหมู่บ้านหญิงบรรยากาศก็สิประมาณนี้นะคะเหงาๆก็เลยชวนกันเข้าอากาศไปเบิ่งเขาเจ้าเล่นสงกรานต์หญิงเอ้ยถนนจนเปียกจนจืนหมดนะคะบ้านอากาศเต็มที่อีหลีปีนี้กับเทศกาลสงกรานต์พี่น้องคนออกมาเล่นหลายหลายนะคะไปหาร้านตำบักหุ่งห้าร้านหกร้านก็ปิดหมดซุร้านนะคะน้องสาวฉันก็เลยบอกว่าไปร้านหมู่ของนางเนาะจ้ะที่ขายส้มตำนะคะซื้อร้านน้องเตี้ยเด้อหญิงอยู่บ้านอากาศเบิ่งโลดตำบักหุ่งนางแต่ละตำนะจ๊ะนางให้หลายหลายหญิงน้องเป็นคนตำเองขายเองกับแม่นะคะคือแบบถุงละสี่สิบหญิงสิไปหาไสได้ฉันไปเทออกไปจนเต็มผ้าถาดหญิงถ้าเบิ่งเด้อบัดฉันเทหลานฉันปิดดังไว้นางบ่กินปลาแดกหลานน้อยหญิงฉันซื้อตำปลาถุงนึงแล้วก็ตำโคราชถุงนึงหญิงเธอเบิ่งปริมาณน้องเขาก็สิได้กำไรอยู่บ่แต่ฉันบ่รู้นะว่าน้องเตี้ยน่ะนางตำให้พิเศษเพราะว่านางเป็นหมู่กันกับน้องสาวฉันหรือว่าตำปริมาณนี้อยู่แล้วแต่น้องฉันบอกว่าร้านนี้หันนางตำหลายอยู่แล้วหญิงนางเฮ็ดให้ได้หลายอยู่แล้วฝากไปอุดหนุนร้านน้องกันแหน่เด้อจ้าน้องให้หลายหลายหญิงเบิ่งโลดเต็มผ้าถาดนึงกินก็สิบ่หมดแม่หญิงกินกันเป็นสิบคนพุ่นละซุมสันพากันกินมื้อนี้รสชาติตำบักหุ่งนะคะก็แบบโอ้จวดจาดฟาดบึ้มอีหลี
ได้หลายปานนี้เทิงแซ่บพร้อมเด้อพี่น้อง
ไปหาซื้อไสสิได้ราคานี้อ้ายชัยเวงก็กินปีกไก่นี่ก็เป็นปีกไก่เหลือตั้งแต่มื้อพากันย่างกินหม่าล่าพุ่นล่ะจ้ะเอามาอุ่นมาปิ้งกินอีกเพราะว่ามื้อนั้นมันหลายแฮงบ่ได้ย่างหมดเสียบใส่ไม้ไว้ซื่อๆบ่ได้พากันย่างหมดเด็กน้อยก็เล่นน้ำหมดมื้อหมดเว็นสระว่ายน้ำคู่ใจอันนี้อ้ายชัยเวงเลารอดแดดรอดร้อนได้ญ้อนสระว่ายน้ำอันนี้แหละเลานอนแช่อยู่ในหั้นหมดมื้อหมดเว็นซุมฉันก็พากันนั่งเล่นน้ำแหน่เปียกแหน่แล้วก็ขึ้นมากินแหน่กินจุ้มกินซุมกันจั่งซี้ล่ะจ้ะอยู่บ้านมีแต่พากันกินเฮือนฉันน่ะหันหน้าไปทางหนทางทางพู้นสิเป็นร้านขายของแต่ว่าสิพากันมาหลบมุมอยู่เพิงหมาแหงนนี่กินข้าวแบบนี้จ้ะเพราะว่าทางหน้าขายของวุ่นวายใส่ผงต้องได้มาหลบมุมกินจุ้มกินซุมกันอยู่ทางข้างบ้านแบบนี้นะคะคนจั่งบ่ชุลมุนวุ่นวายเนาะคนมาซื้อของหลายหลายอย่าว่าเถาะเฮือนฉันก็ได้เบิ่งโลดญาติพี่น้องแขกไปไทมานะคะก็สิรู้เลยว่าซุมเฮาต้องพากันจุ้มซุมอยู่ข้างบ้านหม้องนี้ก็สิพากันย่างแซะๆๆมาก็สิเห็นกันโลดสาวทมก็มากินข้าวนำเลาว่าป๊าดตำบักหุ่งแม่นหยังคือโพดโพอุบาทว์แท้ไอ้เบิร์ดกำลังสิไปส่งของหลานอยู่บ้านเราก็แวะมากินนำหญิงโพดตำบักหุ่งเผ็ดจ๊วดจ๊าดเด้อจ้ะกินเผ็ดเผ็ดพอฉันก็เลยไปหาของหวานมาดับร้อนมาแก้เผ็ดให้อีกอย่างหนึ่งหญิงเบิ่งโลดหาได้ตามธรรมชาติเลาเล็งไว้แต่โดนโดนเลาว่ารอลูกเต้ามาแล้วจั่งสิไปตัดมาปั่นกันกินฮังมิมบ้านพวกเธอฮ้องหยังฮังนิ่มหรือฮังมิม จักว่าฮ้องว่าหยังเนาะ แต่บ้านฉันฮ้องฮังมิ้มบ่หรือจั่งใด ฉันก็ลืมชื่อมันเดะ น้ำผึ้งหวานหวานหญิง น้ำหวานของมันในฮังนี่ บิฮังมาจิ้มน้ำหวานอันนี้ โอ้ย แหดฮอดคอหวานหลาย
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมาเว้านัวหัวม่วนกินตำบักหอกบักหุ่งซุมแซวกันส่ำนี้แหละเนาะค่ะ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเบิ่งคลิปของเราเด้อจ้า มื้อนี้ลาไปก่อน ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ